จูบแรก ชะ ฉันเสียจูบแรกไปแล้วล่ะ เมื่อหลายนาทีก่อน ดึกแล้วสินะ วันนี้ก็ดึกอีกแล้วสินะคะ เฮ้อ มีข้อความมาเหรอ ฉันว่าพักดีกว่านะ ฉันเป็นสมาร์ทโฟนละค่ะ มันก็แค่ข้อความสแปมนะ เออ ถ้าถือแบบนี้เดี๋ยวฉันจะหล่นเอานะคะ ว้า จุ๊บ โอ้ย เจ็บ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  เอ๊ะ ไม่ได้ชาร์จไว้เหรอ สมาร์ทโฟนจัง overheat แล้วละ แหวน น่าเป็นจูบแรกของฉันเลยนะ ที่ชาร์จ ยังใจเย็นอยู่ได้นะคะนายท่าน หรือว่าเขามองฉันเป็นแค่ของเล่นงั้นเหรอ เสียงกรอบแกรบอะไรตั้งแต่เมื่อกี้นี้แล้ว เขาซื้ออะไรมากันนะ แหวน ให้ฉันเหรอ จะให้ฉันจริงๆเหรอ เอ๊ะ ซิริ พรุ่งนี้อากาศเป็นยังไง พรุ่งนี้อากาศแจ่มใสค่ะ กำลังอยู่ในโหมดสื่อสารแบบ เอ ไอ รอตอบคำถามต่อไปเลย น่ารักจังเลยนะซิริเนี่ย เอ๊ะ นะ น่ารักละ อะเฮ้เฮ้ เธอคงไม่ได้ยินฉันสินะ เธอโดนเซอร์ไพรส์แล้วล่ะ ซิริ มาแล้ว รอบต่อไปเธอไม่พลาดแน่ เธอ เธอชอบมนุษย์ต่างดาวไหม
ฟ้าใสไม่เข้าใจคำถามค่ะ
ใช้เวลาร่วมกัน วันนี้นายท่านยังไม่ได้จับฉันสักรอบเลยแฮะ มีเมลสักเมลเข้ามาก็ยังดี เขาจะได้สนใจฉันสักที ถ้าตกลงไปเขาอาจจะได้ยินเสียงก็ได้นะ เออ ไม่อะ ไม่เอาดีกว่า นะ นายท่าน เสียงเรียกเข้า มีคนโทรมาแล้ว อ่ะ นากามูระ ชัยโย เร็วๆสิ ขอบคุณนากามูระมากเลยนะคะ แก้มของนายท่านละ อยากอยู่แบบนี้ไปตลอดจังเลย อะ เอ๊ะ อะไรนะ ฉันไม่ค่อยได้ยินเลย จุ๊บ โทษที พอดีสัญญาณไม่ค่อยดีนะ อายอานา นายท่านคะ หนึ่งชั่วโมงต่อมา จะใจกล้าเกินไปแล้วค่ะ
ฟ้าใสไม่เข้าใจคำถามค่ะ ฟ้าใสไม่เข้าใจคำถามไม่เข้าใจคำถามค่ะ